ศึกษาพระธรรม คือคำของผู้ที่ได้ทรงตรัสรู้ความจริง และความจริงมีทุกขณะ ทำไมฟังล่ะคะ เพราะไม่รู้ความจริงของสิ่งที่มีจริง แสดงว่าความจริงลึกซึ้งมาก เพราะพระองค์ตรัสว่า สิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่งทั้งหมด ใช้คำในภาษาบาลี ที่พระองค์ทรงแสดงธรรมะว่า ธรรมะ เพราะฉะนั้นพอได้ยินคำว่าธรรมะนะคะ ไม่ว่าจะใช้ภาษาอะไรก็ตาม ในภาษานั้นก็ต้องเข้าใจว่าหมายความถึงสิ่งที่มีจริง เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริงของสิ่งที่มีจริง ละเอียดไหมคะ ขณะนี้มีเห็นทุกคนรู้ว่าจริง แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ เป็นเพียงสิ่งที่มีจริงที่เกิดขึ้นเห็นแล้วดับ ค่อยๆฟัง ค่อยๆไตร่ตรองให้มั่นคงนะคะ ในความหมายของคำว่าธรรมะ ต่อไปนี้สงสัยไหมว่าธรรมะคืออะไร ธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริง และผู้ที่ตรัสรู้ธรรมะทรงแสดงความจริงของธรรมะ เป็นสัจธรรมะ ซึ่งสามารถที่จะรู้ความจริงที่ลึกซึ้งนั้นได้เมื่อไหร่ เป็นอริยสัจธรรม การรู้ความจริงประเสริฐที่สุด